สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกะไฉไลละเนาะนะคะมื้อนี้นะคะไฉไลจะพานำชมบรรยากาศของการสอบปลายภาคของนักศึกษากศนนะคะ สนามสอบโรงเรียนนาแกวิทยานะคะ จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะมื้อนี้นะคะนอกจากจะเห็นบรรยากาศของการนั่งรอเขาสอบแล้วนะคะ ของแม่ๆนะคะ แม่ๆจะเป็นแม่ๆนักศึกษาประถมนะคะ คือกศนนะคะเขาจะมีนักศึกษาระดับประถม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ และโดยส่วนมากนักศึกษาประถมจะเป็นรุ่นแม่ๆอายุ 60 ปีขึ้นไป คืออายุเยอะมากแล้วนะคะ ที่พลาดโอกาสคือมีวุฒิป.4 แต่ว่าท่านมีวุฒิป.6 นะคะ แม่เพิ่นก็จะมาเรียนเพื่อที่จะได้วุฒิป.6 นะคะ แล้วก็ม.ต้น แล้วก็ม.ปลาย จะเป็นนักศึกษาที่เป็นวัยทำงาน แล้วก็ หลุดออกจากระบบก็คือม.1 เคิงม.2 เคิงอย่างซี้นะคะ ก็จะเข้ามาเรียนนำเฮานะคะ นอกจากเฮาจะได้เห็นบรรยากาศในการรอเขาสอบแล้วนะคะ ก็จะ ได้รับชมรับฟังนะคะ ความคิดของคุณแม่ท่านหนึ่งที่อายุ 51 ปีแล้วที่ เพิ่นก็มาเรียนกศนนะคะเฮาจะได้ไป คือเรียนรู้เพิ่นว่าเป็นหยังจังต้องมาเรียนกศนเรียนเฮ็ดหยังในเมื่ออายุหลายแล้วนะคะ จะได้รับชมรับฟังกันค่ะ แม่เป็นนักศึกษาม.ไหนค่ะ
ม.ต้น
ม.ต้น มื้อวานได้มาสอบอยู่นี่เนาะ
มาอยู่ มื้อวานนี้ก็มา
จ้ามื้อนี้ มื้อวานก็มา มื้อนี้ก็มา
มื้อนี้ก็มา
สอบจักโมงค่ะนี่
สอบ 11:40 หรือ 50นี่ล่ะ
โอ้ตารางสอบได้รับแล้วเรียบร้อย
ประมาณนี้นี่ล่ะ เรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
รอแต่สิเข้าห้องสอบ
จำเวลาสอบของตัวเองได้ด้วย ซึ่งนักศึกษากศน.ส่วนใหญ่ที่เป็นวัยรุ่นจะจำไม่ได้เลยนะคะ แม่จำได้แม้กระทั่งเวลาสอบของแม่เองนะคะ แม่เรียนระดับม.ต้น แม่เรียนไปเพื่อ
เพื่อว่า อนาคต ลางเทื่อมันมี อั่น ทันสมัยขึ้นมา ลางเทื่อเขาว่าถามหา ถ้ามีหม้องงานเฮ็ดงานแบบว่าสำหรับคนที่มีคนสูงอายุ
จ้า
คนสูงอายุที่ว่าในโรงเรียนแหน่ อบต. แหน่ หรือว่าจั่งใด ถ้าเขาต้องการคนงาน ต่อไปจั่งซี้ สมมุติว่าเขาต้องการคนที่มีวุฒิการศึกษาแหน่จักหน่อยจั่งซี้
วุฒิ
พอได้เข้าไปกวาดถูบ้านถูในอาคารถูหยังจั่งซี้ก็มีความรู้แหน่ประดับแหน่ไปจั่งซี้หั้นนะ
จ้า
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นจ้างจั่งซี้
จ้า
ถึงสิว่าค่าแรงขั้นต่ำ ถ้าเรามีวุฒิเราก็สิภูมิใจไปจั่งซี้หั้นนะ
จ้านี่คือความคิดของคุณแม่อายุ
51 ปี
ความคิดของคนอายุ51 ปี อยากให้ วัยรุ่นนะคะแล้วก็ลูกๆฟังไว้นะคะแม่อายุ51ปีนะคะแม่ยังไม่ละความพยายามยังอยากที่จะเรียนแล้วก็มีความรู้เพื่อที่จะไป เพื่อเกิดกรณีข้างหน้าเพื่อแม่ได้ใช้วุฒิเพื่อ แบบว่าในท้องถิ่นของเรามีการสมัครงานอย่างนี้แม่ก็จะได้มีวุฒิไปยื่นนะคะ วัยรุ่นนะคะ ควรจะ ฟังนะคะ แล้วก็คิดให้ได้เหมือนแม่เป็นความคิด ที่ดีมากๆเลยนะคะ ค่ะวันนี้แม่เตรียมตัวมาพร้อม มากเนาะ
พร้อมเลย
พ่อเขาว่าพร้อมเรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อยเบิดซุอย่าง
<laughs> เป็นตัวอย่างที่ดีมากค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณแม่มากค่ะค่ะเราได้ความรู้จากคุณแม่นะคะว่า
ห่อข้าวห่อน้ำมา
เราจำเป็นต้องมีวุฒิการศึกษานะคะเพราะว่าหนึ่ง คุณต้องมีใบการันตีตัวเองอะคือ ต่อไฟฟ้าใดเดินสายไฟใด แต่จะเอาอะไรไปยืนยันกับเขาว่าเราทำเป็นเราทำได้ นะคะตรงนี้ก็อยากฝากให้น้องๆอยากฝากให้ลูกๆได้คิดนะคะ ในส่วนตัวของดิฉันเองนี่ขอแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคุณแม่ก็คือชีวิตของเราเลยนะคะเมื่อก่อน คุณแม่จะเคี่ยวเข็ญว่า ให้ไปเรียนต่อปบัณฑิตคือใบประกอบวิชาชีพครูนะคะแต่เราไม่เห็นความสำคัญเราก็ไม่อยากไปเรียนเพราะหนึ่งเรามีครอบครัว เรามีลูกที่ต้องดูแลเรามีสามีที่ดูแลเราณตอนนั้นความคิดณตอนนั้นคือคิดว่า เขาจะดูแลเราได้ตลอดชีวิตกูไม่จำเป็นต้องทำงานเลยกูไม่จำเป็นต้องเรียน เราเลยไม่เรียน นะคะ ทีนี้มันไม่ใช่ค่ะ ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานกศน.ตอนนั้นก็เป็นครูสรช.ครูสอนการเรียนชุมชนนะคะซึ่งเป็นลูกจ้างรายปีผอ.ก็สนับสนุนว่า ควรจะเรียนปบัณฑิตนะเพื่อความเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพในอาชีพ ก็เลยได้ไปเรียนนะคะพอไปเรียนปบัณฑิต มีความรู้นะคะได้ใบ ประกาศนียบัตรมานะคะ ด้วยอายุราชการที่ครบคือเป็น ในของกศน.เราก็คือทำงานครบ3ปีคุณจะมีสิทธิ์สอบข้าราชการนะคะอายุงาน3ปีนะคะ แล้วทีนี้เราอายุงานครบ3ปี เรามี ใบประกอบวิชาชีพครูนะคะเราก็จะสามารถสอบเป็นข้าราชการได้นะคะ ถามว่า เริ่มต้นสาบ่เริ่มต้นสานะคะเริ่มต้นสาเพราะว่าตอนนี้ เพื่อนเราหลายๆคนน่ะเขาเป็นผอ.โรงเรียนไปแล้ว เป็นผอ.กศน.เมื่อไปแล้วเป็นผอ.กศน.จังหวัดไปแล้วนะคะ เป็นเจ้าใหญ่นายโตไปหมดแล้วแต่เราเพิ่งเริ่มต้นเข้าสู่ชีวิตข้าราชการนะคะเราเริ่มต้นช้าถามว่าอายเพื่อนไหมณจุดนี้อาย ไม่กล้าที่จะแบบอ๋อเพื่อนเราคนนี้เป็นผอ.นี่โอ้เพื่อนเราคนนี้เป็นนายร้อยนายพันนี่ ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจเราก็จะอายไม่กล้าที่จะ พูดคุยกับเพื่อนไป เที่ยวเล่นกับเพื่อนอย่างนี้เราก็จะมีโลกส่วนตัวของเราสร้างขึ้นมาแล้วก็ส่วนมากเราก็จะอยู่คนเดียวเพราะว่าเราโดยปกติก็คือเป็นคนโลกส่วนตัวสูงอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ อยากจะฝากว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญ ถ้า ลูกๆหลายคนพลาดโอกาสน้องๆหลายคนพลาดโอกาสหลุดออกจากในระบบกศน.ยังรองรับคุณอยู่นะคะให้คุณมาเรียนรู้กับเราได้นะคะกศน.ยังเปิดรับยังให้โอกาสทุกคนนะคะ แล้วก็อยากจะฝากว่า ชีวิตคุณ คุณดูแลตัวคุณเองไม่มีใครจะดูแลตัวคุณได้ตลอดชีวิตไม่ว่า เขาอาจจะจากเราไปไม่ว่ากรณีใดกรณีหนึ่งอาจจะจากเป็นหรือจากตายแต่ทั้งหมดทั้งปวงคือสุดท้ายเราต้องอยู่กับตัวเอง เราต้องดูแลตัวเอง อยากจะฝากว่า เราต้องมีความรู้แหละเพื่อประคับประคองชีวิตของเรา ในการที่เรามีความรู้เราก็จะ คิดเป็นแก้ปัญหาเป็นแก้ปัญหาได้นะคะทักษะชีวิตต้องมีนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้กศน.จะสอนคุณ จะหล่อหลอมหล่อเบ้าให้คุณเป็นคนดีของสังคมนะคะ ตอนนี้นะคะน้องๆหรือลูกๆที่พลาดโอกาสขาดโอกาสสามารถเข้ามาศึกษาหาความรู้ได้ที่กศน.ทุกแห่งทั่วประเทศนะคะ บรรยากาศของการทดสอบของม.ต้น อันนี้รอสอบ ประถมอะค่ะ
สุดท้ายค่ะ